ยังไม่เสร็จอีกเหรอ แม่นางซวนอิง เจ้าดูแลเป็นเช่นไร ข้าไม่เคยบำรุง ศิษย์พี่ซวนอิง ข้าไม่เคยพบว่าท่านสวยเช่นนี้มาก่อน ทั้งสองท่านก็โปรดให้เกียรติตัวเองด้วย องค์หญิง ฝ่าบาทต้องการพบท่าน เชิญท่านเทพีเข้าไปได้ ฝ่าบาททรงรอท่านอยู่ข้างในขอรับ ฝ่าบาทกำลังคุยกับท่านนักบุญหญิงเรื่องงาน ใครก็ตามห้ามเข้าไปโดยเด็ดขาด ถ้าฉันปล่อยให้เธอเข้าไป ไม่จบเห่แน่ เฮ้ย ออก ออกมา เร็วๆ นายบอกว่าฝ่าบาทอยู่ด้วย ไม่ใช่เหรอ ทำไมจู่ๆร้อนขึ้นมาล่ะ องค์ชายสาม ฝ่าบาททรงรอพระองค์อยู่ข้างในพะยะค่ะ องค์ชายสาม ท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร แล้วเจ้าเป็นอะไรทำไมหน้าแดงเช่นนี้ ดูท่าเสด็จพ่อจะตระเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว ซวนอิง ปล่อยมือก่อน ข้าจะไปดื่มน้ำ ร้อน ร้อนมาก น้ำ ซวนอิง ดูให้ดีสิว่าข้าเป็นใคร องค์ชายสาม ซวนอิง ข้าขอโทษ ฉันจะรับผิดชอบต่อเธอเอง ดูเหมือนว่าแผนการฝ่าบาทจะสำเร็จแล้ว พวกเรารีบกลับไปรายงานข่าวดีกันเถอะ